หัวข้อต่อไปนะคะ เรามาดู determinant ของเมทริกซ์นะคะ ที่เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสองแล้วก็สามคูณสามนะคะ มาดูนิยามตัวแรกเลยนะคะ ให้ A เท่ากับเมทริกซ์ที่เป็นมีสมาชิกดังนี้นะคะ A B C D จะได้ determinant ของ A ก็คือ เอ ดี ลบ บี ซี สังเกตดูจะเห็นว่า เอ๊ะ เอ ดี มันคือการคูณกันในแนวนี้ ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ บี ซี ก็คือการคูณกันในแนวนี้ ดังนั้น อ่ะ เราสามารถที่จะเห็นแล้วก็บอกรูปแบบได้เลยว่า ถ้าจะหา determinant ที่เป็นเมทริกซ์มิติสองคูณสองใช่ไหมคะ เราต้องหาหาได้โดยการคูณลง อ่า คูณลงลบคูณขึ้นนั่นเอง ก็คือ เอ ดี ลบ บี ซี อ่า นอกจากนั้นแล้ว determinant เนี่ย มีข้อจำกัดนะคะ ถ้าจะหา determinant ได้ เมทริกซ์นั้นจะต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะคะ อ่า จะต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสเหมือนที่เราเห็นสองคูณสอง สามคูณสาม อันนี้เป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะคะ ถึงจะหา determinant ได้ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่ ยี่สิบ หา determinant ของเมทริกซ์ต่อไปนี้ อ่า เมื่อกี้จำได้ไหมคะ determinant ของเมทริกซ์คูณลง อ่า คูณลง ลบด้วย คูณขึ้น ใช่ไหมคะ อ่า เมื่อกี้ครูลืมบอกนะคะ สัญลักษณ์ของ determinant เขียนได้สองแบบนะคะ อันแรกเขียน det แล้วก็วงเล็บ A เราอ่านสั้นๆว่า det A ได้นะคะ หรือเขียนขีดตรงๆแบบนี้ แทนเมทริกซ์ เขียนขีดตรงๆแบบนี้ในสมาชิก เราก็เรียกสิ่งนี้ว่าเป็น determinant ได้เช่นกัน เดี๋ยวตัวอย่างที่หนึ่งกับตัวอย่างที่สองครูจะเขียนแบบสัญลักษณ์ทั้งสองแบบเลยให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง เราหาตัวนี้เนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า determinant ของ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่ากับคูณลง อ้าว คูณลงก็คือหนึ่งคูณหนึ่งเนาะ หนึ่งคูณหนึ่ง ลบคูณขึ้นแบบนี้ อ่า ก็จะได้อะไรคะ ลบศูนย์คูณศูนย์ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งลบศูนย์ซึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเอง อันนี้ข้อหนึ่งเนาะ จบไปอ่าต่อไปข้อสอง ข้อสองเขียนสัญลักษณ์ได้สองแบบนะคะ หา determinant อ่า determinant ของ อ่าให้มันเป็น ครูตั้งตั้งชื่อให้ละกันอ่าจะได้มีชื่อ อ่าหา det b นะคะ determinant ของ matrix B นะคะ จะได้ว่า เราก็คูณลงเหมือนเดิมเนาะ คูณลง ลบคูณขึ้นอ่าจะได้เป็นอะไรคะหนึ่งคูณสี่ลบกับ สามคูณสองจะได้เท่ากับสี่ลบ สามคูณสองเป็นหกเนาะ สี่ สี่ สี่ลบ สี่ลบหกเท่ากับลบสองเนาะ เอออ่ะถูกต้องแล้วนะคะอ่ะก็จะได้คำตอบแบบนี้นะคะ ดังนั้น determinant ของข้อหนึ่งก็คือหนึ่ง determinant ของข้อสองก็คือลบสองนั่นเอง ฉะนั้นคำตอบที่เราได้มาจะอยู่ในรูปของจำนวนจริงนะคะ จะไม่รูปของ determinant จะไม่ได้อยู่ในรูปของ matrix แล้วนะคะ ที่เราจะได้ได้มาก็จะเป็นรูปของจำนวนจริงนั่นเองนะคะ อ่ะ ไปดูนิยามต่อไปค่ะ อันนี้เป็นการหา determinant matrix สามคูณสามโดยการกระจายแถวนะคะ โดยการกระจายแถวตามแถวที่หนึ่งอ่าอันนี้เขากระจายตามแถวที่หนึ่งอ่ะ กระจายตามแถวที่หนึ่ง ให้เราเลือกเอาว่าเราจะกระจายตามแถวที่เท่าไหร่นะคะ สามารถเลือกได้ แต่ในที่นี้ในบทนิยามนี้นะคะ เขาแสดงให้เห็นว่าเขาจะหา determinant โดยการกระจายตามแถวที่หนึ่ง เรามาดูนิยามกันแบบใกล้ๆชัดๆนะคะ เพื่อความเข้าใจกันเลยนะคะ เราจะหา determinant ของเมทริกซ์มิติสามคูณสาม อันดับแรก นักเรียนสังเกตนะคะ ตามสูตรของมันเนาะ หา det A อะ นักเรียนสังเกตตามสูตรของมันจะมีลบหนึ่งอยู่หน้าเสมอเลยเห็นปะ อ่า อันนี้จะเหมือนกันนะคะ มันคือลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งยกกำลังอะไร เมื่อกี้เราบอกว่าเราสนใจที่จะอะไรคะ เราจะ ตามแถวที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราสนใจแถวที่หนึ่ง ฉะนั้นตัวที่มันยกกำลังเนี่ยมันคือตำแหน่งของมันค่ะ แถวและหลัก อ่า อย่างเช่นตัวเนี้ยมันอยู่ในแถวที่หนึ่งใช่ไหมคะ แถวหนึ่งหลักหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง ตัวนี้แถวหนึ่งอ่าหลักสองก็จะเป็นหนึ่งบวกสอง แถวหนึ่งหลักสามก็เป็นหนึ่งบวกสาม แค่นั้นเองเนาะ อ่า ต่อไปตัวข้างหน้า เอ หนึ่ง หนึ่ง หมายถึงอะไร ตัวที่ปรากฏอยู่ข้างบนค่ะ เอ หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้ก็คือตัวที่ปรากฏ อ่า ตัวที่สอง เอ หนึ่ง สอง ก็คือตัวที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ อ่า เอ หนึ่ง สาม ก็คือตัวที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ โอเคเนาะ อ่า และก็ตัวที่อยู่ข้างในมาจากไหน เห็นนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นขีด อ่ะ ข้างในมันจะเป็นขีด ขีดแบบนี้ ขีดตรงๆ นี่หมายความว่าเราจะต้องหา determinant ของตัวข้างในใช่ไหมคะ หา determinant ของตัวข้างใน ตัวข้างในมาจากไหน อ่ะ นักเรียนลองสังเกตดูนะ ตัวข้างในมาจากไหน มาจากการที่เรา อันนี้เราสังเกตเห็นว่า เอ หนึ่ง หนึ่ง เราเอามาแล้ว ดังนั้นให้เราปิดนะคะ ปิด A ปิดแถวที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่หนึ่ง ดังนั้น ทำไมมันเบี้ยวจังเลยเอาใหม่ ปิดแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่ง ดังนั้นตัวที่เราจะเอามาคืออะไรบ้างคะ เอ สอง สอง เอ สอง สาม เอ สาม สอง เอ สาม สาม เห็นไหมคะ นี่คือเราปิด เอ หนึ่ง หนึ่ง อ่า ปิด ปิดแถวที่หนึ่ง ปิดหลักที่หนึ่ง ดังนั้นตัวต่อไปเราสามารถเดาได้เลยว่า เอ หนึ่ง สอง เราเขียนตรงนี้ เราจะต้องปิดตรงไหนคะ ปิดตรงไหนคะ ปิดแถวที่หนึ่งหลักที่สองค่ะ ปิดแถวที่หนึ่งกับหลักที่สอง จะเหลืออะไรให้เรามาได้คะ เหลือ เอ สอง หนึ่ง เอ สาม หนึ่ง เห็นไหมคะ แล้วก็ เอ สอง สาม เอ สาม สาม อ่า ดังนั้นตัวที่สาม ปิดแถวที่หนึ่งหลักที่สาม อ่า ปิดแถวที่หนึ่งหลักที่สาม แบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือไหนคะ เหลือ เอ สอง หนึ่ง เอ สอง สอง เอ สาม หนึ่ง เอ สาม สาม เอามาใส่ตรงนี้ นั่นเอง ดังนั้นทุกอย่างมันมีความสอดคล้องกันหมด เนาะ โอเค ทีนี้ให้เราจำไว้ว่านะคะ ตัวนี้ตัวลบหนึ่งข้างหน้า มันแค่จะแสดงให้เห็นว่าข้างหน้าของตัวเลขที่เรากระทำเนี่ย ข้างหน้าของตัวเลขที่เรากระทำเนี่ย มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบ มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ให้นักเรียนสังเกตว่าถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่บวกกันและได้เลขคู่ มันจะเป็นบวกค่ะ เช่นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองใช่ไหมคะ ลบหนึ่งกำลังสองก็เท่ากับหนึ่ง คือข้างหน้ามันจะเป็นค่าบวก ส่วนตัวที่บวกกันแล้วเป็นเลขคี่ ตัวข้างหน้ามันจะเป็นติดลบ เช่นข้อนี้หนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสาม ดังนั้นตัวข้างหน้าจะเป็นลบหนึ่งกำลังสามเท่ากับลบหนึ่ง คือก็คือลบข้างหน้า นั่นเอง ดังนั้นตัวลบหนึ่งอันเนี้ยให้นักเรียนจำไว้เสมอว่ามันเป็นแค่ตัวบอกว่าตัวข้างหน้ามันจะติดลบอ่าหรือเป็นบวกนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองดูตัวอย่างสักตัวอย่างละกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปไม่ถูกเนาะ อ่ะก่อนที่จะเป็นตัวอย่างต่อไป เดี๋ยวเรามาดู การหาเมทริกซ์เหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เป็นเมทริกซ์มิติอ่าเมทริกซ์ determinant เนาะ determinant ของเมทริกซ์มิติ สามคูณสามถูกต้องไหมคะ มันมีอยู่สองแบบนะคะ อันแรกคือการกระจายตามแถว กระจายตามแถวก็เหมือนที่ครูพาทำ เหมือนที่ครูอธิบายให้ดูในบทนิยามนี้ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ คือการได้ผลลัพธ์เดียวกันก็คือการคูณทะแยง อ่ะครูพูด อันนี้เป็นครูตั้งชื่อเองนะคะ ตั้งชื่อเพื่อแบบว่าให้เราแบบว่าเข้าใจง่ายๆนะคะ คือการคูณทะแยง ซึ่ง วิธีการหาคำตอบ เขียนคำว่าทะแยงก็ไม่ค่อยจะถูกแหละ <laughs> คูณทะแยง คูณ ทะแยงแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ สมมุติว่าเราจะหาคำตอบเนี่ย เราสามารถหาได้สองแบบเนาะ หาได้สองแบบก็แบบข้างบนคือการกระจายตามแถว แล้วก็การคูณทะแยง ซึ่งแล้วแต่ความถนัดของพวกเราเลย แต่การคูณทะแยงทำยังไง อ่ะนักเรียนมาดู อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนหลักที่หนึ่งและหลักที่สองเพิ่มเข้าไป เนี่ยเมทริกซ์ที่เขาให้มา เมทริกซ์ที่เขาให้มาคือตัวนี้เนาะ ใช่ไหมคะ มิติสามคูณสาม ทีนี้ให้เราเพิ่มแถวเข้าไปค่ะ ให้เราเพิ่มหลักเข้าไปอ่ะ เพิ่มหลักนี้เข้ามาตรงนี้ โดยมีเส้นปะนะคะ ตัวนี้เป็นเส้นปะเห็นไหมคะ ขีดเส้นปะไว้ แล้วก็เพิ่มแถวนี้เข้าไป เพิ่มหลักนี้เข้าไป แล้วก็เพิ่มหลักนี้เข้าไป นั่นคือเพิ่มเข้าไปสองหลักในฝั่งนี้ อ่า พอเพิ่มเข้าไปเสร็จแล้ว ให้เราคูณลง อ่า ให้นำผลคูณ เราคูณลงได้เท่าไหร่ เขียนไว้ คูณลงได้เท่าไหร่ เขียนไว้ คูณลงได้เท่าไหร่ เขียนไว้ คูณขึ้นได้เท่าไหร่ เขียนไว้ คูณขึ้นได้เท่าไหร่ เขียนไว้ คูณขึ้นได้เท่าไหร่ เขียนไว้ เสร็จแล้วเอาข้างล่าง ลบกับตัวข้างบน คูณลงบวก อ่า คูณขึ้นลบ อ่า นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างในตัวอย่างที่สิบเอ็ดครูจะพาทำทั้งสองอย่างนะคะ อันแรกเดี๋ยวจะพาทำการดำเนินการตามการกระจายตามแถวเนาะ เราเลือกแถวที่หนึ่งนะคะ แต่ตัวอย่างที่สองเราจะใช้การทะแยง การคูณทะแยง ซึ่งอันเนี้ย แล้วแต่ความชอบหรือความถนัดของนักเรียนเลยนะคะ สามารถเลือกใช้ได้ แต่ครูจะทำให้ดูทั้งสองอย่างเนาะ อันแรกก็คือ เอ่อเราจะใช้ดำเนินการตามแถวนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ หาสมมติครูกำหนดให้ตัวนี้เป็น เมทริกซ์ A และตัวนี้เป็นเมทริกซ์ B ก็แล้วกันจะได้มีชื่อนะคะ ดังนั้นหา determinant ของ A ก็จะได้เท่ากับเมื่อกี้จำสูตรได้ไหมคะมันจะเป็นอะไรคะลบหนึ่งอ่าครูจะเลือกแถวที่หนึ่งนะ ครูจะเลือกกระทำแถวที่หนึ่งนะคะดังนั้นเมทริกซ์ของครูจะเป็นลบหนึ่งยกกำลังแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็เอาตัวนั้นมาค่ะ มันก็คือเลขอะไรคะอ่ะเลขหนึ่ง คูณกับ determinant ก็คือ determinant จากการปิดปิดแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งเหลืออะไรคะนักเรียนสองหกศูนย์ห้าอ่ะเอามาเขียนค่ะ สองหกศูนย์ห้า เสร็จแล้วตัวแรก ตัวที่สองอ่ะ ครูก็จะเขียนลบหนึ่งเหมือนเดิม มันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะตัวต่อไปเลขสองอยู่แถวที่หนึ่งหลักที่สองถูกต้องไหมคะอ่า ตัวนั้นมันก็คือเลขสองนั่นเองเอามาเขียนต่อไปเราก็จะหา determinant จากการปิดแถวที่หนึ่งแล้วก็หลักที่สองเหลืออะไรคะศูนย์หกศูนย์ห้าใช่ไหมคะเอามาเขียนเลยค่ะ อ่าตัวที่สองเสร็จแล้วต่อไปตัวที่สาม ตัวที่สามของเราจะได้อะไรคะ เอาลบหนึ่ง ยกกำลังอะไรคะ แถวที่หนึ่งหลักที่สามใช่ไหมเลขสามแถวที่หนึ่งหลักที่ สาม อ่ามาบวกกันและตัวเลขนั้นที่เราจะเอามาก็คือเลขสามใช่ไหมคะเลขสามมาจากตรงนี้นะคะอ่าทีนี้ เอามาคูณกับการหา determinant นะคะ determinant สองคูณสองเมื่อกี้เนาะการหา determinant โดยการปิดตรงไหนคะปิดแถวที่หนึ่งหลักที่สามเหลืออะไรคะศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมคะเอามาเขียนค่ะ นี่เราก็จะมาหาคำตอบกันนะคะให้เราสังเกตตรงนี้ อันดับแรกตัวเลขชี้กำลังของเราเป็นคู่ดังนั้นครูบอกแล้วว่าตัวลบหนึ่งข้างหน้าจะเป็นตัวบอกว่าแต่ละตัวเป็นบวกหรือค่าบวกหรือค่าลบนั่นเองนะคะถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่มันจะเป็นบวกถ้าชี้กำลังเป็นเลขคี่มันจะเป็นลบนะคะดังนั้นข้อนี้ เลขชี้กำลังเป็นคู่เนาะดังนั้นข้างหน้าจะเป็นค่าบวกแน่ๆครูก็จะไม่เขียนนะคะแล้วก็จะเหลือแค่หนึ่งใช่ไหมคะคูณกับ determinant ของตัวนี้แล้วก็สามารถจะเอาคูณลงลบคูณขึ้นอ่าคูณลงเป็นเท่าไหร่สองคูณห้าเป็นสิบอ่า สิบลบคูณขึ้นคูณขึ้นเป็นศูนย์ได้ สิบเนาะ อ่ะสิบลบศูนย์ได้สิบนะคะ ตัวต่อไปอ่ะมาดูเลขชี้กำลังเหมือนเดิม เลขชี้กำลังเป็นอะไรคะ เป็นเลขคี่ ดังนั้นค่าข้างหน้าจะต้องติดลบแน่นอน ลบกับอะไรคะ ลบสอง หา determinant ข้างในค่ะ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ศูนย์คูณหกได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์เนาะ ดังนั้นตัวข้างหลังก็จะเป็นเลขศูนย์นะคะ ตัวต่อไป มาดูเลขชี้กำลังเหมือนเดิม บวกกันได้เป็นสี่ ซึ่งเป็นเลขคู่ ดังนั้นจะต้องเป็นบวก อ่า บวกกับอะไรคะ บวกกับสาม คูณอยู่กับอะไรคะ คูณลง อ่ะ คูณลงได้เป็นศูนย์ คูณขึ้นได้เป็นศูนย์ ดังนั้นสามคูณกับศูนย์ เราจะได้ว่าสิบลบศูนย์บวกศูนย์ ซึ่งก็เท่ากับสิบเนาะ ดังนั้น determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับสิบนะคะ อันนี้เป็นวิธีอะไรเอ่ย ที่ครูบอกว่านี่กระจายตามแถวที่หนึ่งนะคะ วิธีกระจายตามแถวที่หนึ่งอ่า ต่อไปครูจะลองพาทำข้อสองนะคะ คือเมทริกซ์ B โดยการอะไรคะ โดยการคูณทะแยงนะคะ คูณทะแยง ยังไง อ่ะ มา ข้อสอง หา det B เท่ากับ เราก็เขียนเมทริกซ์มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็จะมีเส้นปะ แล้วเรามาต่อแถวที่หลักที่หนึ่งกับหลักที่สองนะคะ เอามาต่อตรงนี้ จะได้เท่ากับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แล้วก็เจ็ด แปด แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราทำยังไง วิธีการก็คือเราจะคูณลงใช่ไหมคะ คูณลง อ่ะ คูณลงแบบนี้ อ่า คูณลงแบบนี้ ลบกับคูณขึ้น แบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะไม่ขีดดีกว่า เพราะว่ามันจะสับสน อ่ะ ให้เราคูณลงแบบนี้ก่อน อ่ะ ตัวแรก หนึ่งคูณห้าคูณเก้า อ่ะ เขียนไว้ดีกว่า เพื่อจะเข้าใจง่ายนะคะ หนึ่งคูณห้าคูณเก้า อ่ะ บวก คูณลงบวกเนาะ บวกกับอะไรคะ ต่อไป สองคูณหกคูณเจ็ด อ่ะ สองคูณหกคูณเจ็ด แล้วก็ยังคูณลงอยู่เนาะ ต่อไปเป็นอะไรคะ สามคูณสี่คูณแปด อ่า สามคูณสี่คูณแปด ทีนี้คูณขึ้น ครูให้ลบใช่ไหมคะ เรียนเขียนลบไว้ ลบคูณขึ้นก็คือ เจ็ดคูณห้าคูณสามอ่ะ เจ็ดคูณห้าคูณสาม ลบอีกคูณขึ้นอีกตัวหนึ่งอ่ะแปดคูณหกคูณหนึ่งอ่ะ ลบแปดคูณหกคูณหนึ่งอ่ะต่อไป ลบกับอะไรคะ เก้าคูณสี่คูณสองลบ เก้าคูณสี่คูณสองจะได้ว่านะคะหนึ่งคูณห้าคูณเก้าเท่ากับสี่สิบห้าเนาะสี่สิบห้าบวกกับสองคูณหกคูณเจ็ดเป็นแปดสิบสี่บวกสามคูณสี่คูณแปดเป็นเก้าสิบหก ลบเจ็ดคูณห้าคูณสาม หนึ่งร้อยห้าลบแปดคูณหกเป็นสี่สิบแปดนะคะแล้วก็ลบเจ็ดสิบสองซึ่งคำตอบที่เราได้มันจะเท่ากับศูนย์ จบ อันนี้คือวิธีการยังไงคะ ข้อนี้ที่ครูทำให้ดูเป็นวิธีการ คูณทะแยงถูกต้องไหมคะ การคูณทะแยง อ่าอันนี้เป็นวิธีการคูณทะแยงจะได้แบบนี้ นะคะแบบตัวนี้แล้วก็ถ้าเป็นการกระจายตามแถวก็จะเป็นแบบที่หนึ่งฉะนั้นการหา determinant นะคะเมทริกซ์มิติสามคูณสามนักเรียนก็สามารถเลือกใช้ตามความถนัดของตัวเองได้เลยนะคะ